<laughs> ทีมแสนล้านอย่างนั้นเหรอ โอเคแล้วผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมตอนนี้เกม FIFA Online สี่นะครับผม และนี่ก็คือทีมที่ผมสนใจนะครับผม แล้วก็มีเด็กเอามาให้ผมรีวิวนะครับ ก็เป็นทีม Full เอ็ม ซี นะฮะ จริงๆแล้วทีมนี้มันไม่ Full เอ็ม ซี ครับ เพราะว่ามันมีปี ยี่สิบ นะครับ ที่เป็นโกกับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ เอาเป็นว่าเราไม่นับแล้วกันนะครับ แต่ที่ Full เอ็ม ซี ก็คือ ทีมน้องเขามีแต่ เอ็ม ซี ทั้งทีมเลยฮะ <laughs> ดูเนี่ย โอ้โห คือถ้าเกิดใครที่แบบว่า เอ้ย ตัว เอ็ม ซี แม่งหายไปไหนวะนะครับ บอกเลยว่าอยู่ที่น้องแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห แม่งซื้อทุกตัวนะครับ โอเคนะผม ไปครับ เราไปลุยกันดีกว่าครับผม let's go โอ้โห ดูทีม โอ้โห รีใหม่ได้ไหมเนี่ยนะครับ ทีมนี้มันจะมาสมศักดิ์ศรีกับทีมของน้องเขาสุเทพได้ยังไง ชิมิชิมิ เอาว่าอย่าประมาทครับ ส่วนใหญ่ไอ้คนที่เล่นทีมอย่างนี้ แล้วมาถึงโปรสามได้นี่คือ บีเตอร์นะครับ เออร์นันเดส จังหวะนี้ครับ มาครับเลยไปนิดลอยว่าไงคุณลิดวิ่งเหมือนหลุดแล้ว ซัดแม่งเลยแล้วกัน โอ้โห มาครับ เน็ตเวิร์ด บาลงดอร์โชว์ดิ โชว์บาลงดอร์ที่เจ้าได้มาสิ โอ้โห ไม่ได้บาลักดัก โอ้โห คนนี้ เฮ้ย คนนี้เล่นเป็นครับ คนนี้ตากโหดมากนะครับ ผมบอกเลย ผมบอกเลย อือ โอ้โห ได้อยู่ เฮ้ย เอ้า ยิงว่าว เอ้า เอ้า เฮ้ย เมียมากับดวง ผมมากับดวง ยิง โอ้โห รอดเฉย บาลักครับ บาลักก้าครับ บาลักนี่เป็นตัวดีนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะมันโกงเกินไปนะครับ อืม เดดเบิร์ด เออ โอ้โห ยี่ โอ้ มันเซฟได้ว่ะ เฮ้ย อองลี โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ แน่นมาก โห แน่นมาก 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 โอ้โห กองหลังกี่ตัววะน่ะ เฮ้ย ทีมมึงมีกองหน้าป่ะเพื่อน โอ้โห ไม่ถึง ไม่ล้ำด้วยนะเมื่อกี้ ได้ครับ ต้องเร่งจังหวะเกมหน่อยแล้ว โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบไลฟ์นะครับ ส่งกันอย่างนี้ชาตินี้จะยิงไหมล่ะเพื่อน บุกครับ ให้มันบุกครับ ไม่งั้นมันไม่บุกครับ บุกมา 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 อ้าว กูตั้งรับ กูตั้งรับแล้วอะ กูตั้งรับแล้วอะ เออ เออ จบจบนะครับ เลี้ยงเหี้ยอะไรนักหนาไม่รู้ <laughs> ส่งอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ อืม ชึบ เออ ส่งอะไรกันนักหนา ต่อบอลอะไรกันเยอะแยะ เกมนี้มันเกมยิงประตู ไม่ใช่เกมต่อบอล เรียบร้อยครับ เรดเบิร์ด บอลลงดอครับ แผงลิ้นฮะ โอ้โห ยิงเข้าก็ เน้นเน้นจังหวะนี้เขาจะเล่นเกมนะฮะ เป็นการบังคับให้เขาเล่นเกมครับ เพื่อที่เขาจะเสมอครับ เกมจะได้ดูเดือดไง นี่แหละ จีเนียส นี่ฮะไปครับรุดปนิตลอยครับ โหอองลีครับอองลีตัดได้ครับ ว่ายังไงครับโอ้โห คือความรู้สึกตอนผมเล่นนี่มันไม่เหมือนเล่นกับพวกแบบเอ็มบัปเป้เล่นฮาแลนด์นะครับ ไม่เหมือนผมเล่นแบบ ตัวที่มันแบบ ช้าๆแต่แน่นๆเน้นๆน่ะนะครับ นี่ฮะเน้นๆแบบนี้ฮะ <laughs> วู้ โอ้โหลูกนี้โคตรสวยฮะตีลังกาโดเวียล่าฮะ อึ้งครับจังหวะนี้เขาอึ้งฮะโอ้โห เป็นไงฮะผู้เล่นโปรลีกผมอึ้งไปแล้วฮะสายต่อบอลครับเรียบร้อยครับโดนแดกฮะ <laughs> นี่ครับโอ้โหต่อบอลจะโดนถ่วงหาว่าถ่วงเวลาครับทั้งที่มันไม่ตั้งใจถ่วงฮะโอ้โหอะไรจะต่อบอลขนาดนั้นพวกคุณ ฝึกต่อบอลเหรอ นี่ไงฝึกต่อบอล ฝึกต่อบอล เก็บบอลแบบนิ่มๆไปเพื่อน อ้าว โอ้อาจารย์มันเตะอัดผมอะ ไม่เป็นไรครับอาจารย์คนนี้มีผมให้อภัย <laughs> เดี๋ยวอาจารย์กลางสนามแม่งอยากก็เป่าอยากก็เป่า โอ้โหวีเอล่าเบียดอะนะครับอาจารย์อะไรเบียดสู้อ้าววีเอล่ามึงยิงดีอะแต่มึงแบบเล่นแปลกๆอะ เฮ้ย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  ลูกนี้ก็มีด้วยเหรอวะ แย่นะเจอลูกปาดหน้าเค้กเข้าไปไม่เป็นไรครับเรายังนำอยู่ฮะ ชิวๆครับชิวๆครับอย่าไปกลัวครับ ค่อยๆต่อครับค่อยๆต่อเมื่อกี้แค่ลูกฟุก เราก็มีลูกฟุกนี่หว่า โหวิ่งน้องลอยวิ่งโหดมาก โอ้โห ลูกไม่ได้ลอยวิ่งโหดมากเมื่อกี้ โหออกแน่ครับ เจอช็อตนี้ไปออกแน่ครับผมบอกเลย นิ่มๆออกแน่ครับออกแน่ออกไม่ออกแค่นั้นเลยครับมีสองคำถามจะออกไม่ออกอุ้ยออกแล้ว ออกเลย ออกเลย เอาเป็นว่าแถมแถมอีกเกมแล้วกันนะครับแถมแถมแถมอ่ะโอ้โหไม่น่าไปยิงเยอะเลยแม่งยิงจนออกเลยหามเอ้ย ต้องลองสักหน่อยแล้วนะครับโอ้เอาโรนัลโญ่ไปไว้ ไปไว้ปีกเหรออ๋อ เอ็ม ซี มันเล่นปีกโอเคโหรอบนี้เจอโปรหนึ่งครับมาครับชุดแมคโดนัลล์เหมือนเดิมอุ้ยต่อเวลาด้วยต่อด้วย โอ้มีเปเล่นะครับเปเล่ เอ็ม ซี โอ้มีโรนัลโดซีดานโอ้ใช้ได้โอ้มีเดอะบอยด้วยว่ะมาครับดอกบาเบิร์ดบอลครับแมตช์พิเศษครับแต่คนเมื่อกี้โดนยิงจนออกครับโอ้โหไม่น่ายิงเยอะ เออ ไม่ล้ำว่ะ ไม่ล้ำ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 โอ้โหโอ้โหเปเล่เฮ้ยเปเล่มันมันคล่องวะ กาเรเบลกาเรเบลขนาดซ้ายการซ้ายไว้โอ้ยแย่แล้ว หลุดหลุดง่ายๆเลย อันนี้ก็คือเป็นโอ้ล้ำหน้าสวย โอ้ยอันนี้คือเป็นแผนของน้องเลยนะครับผมไม่ได้ไปปรับอะไรเลยนะครับก็คือมาเล่นแผนไหนผมก็เล่นแผนนั้นเลยนะครับถ้าเกิดผมเล่นแพ้ผมก็ต้นแผนนะครับเล่นชนะก็ชมฝีมือผมครับ มันเป็นเรื่องปกติครับโอ้โหแม่งตักอย่างนี้เหรอ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยได้ใจเกินไปแล้วได้ใจเกินไปแล้ว ได้ใจเกินไปแล้วนะ อืมมาครับดอกบาครับ โหหน้าไม่ค่อยมี อืม อืมได้อยู่ โอ้โหโยกไม่ทัน ค่อยๆครับโอ้โหค่อยๆ ได้อยู่ครับโรนโยครับจังหวะนี้ครับ อือหือแมนเดอร์สันว่ะ มาครับโรนโยครับส่งคืนครับล่างโล่งครับ เออไซก็อย่างนี้แหละ สวยครับเดนเวิร์ดมาครับ อืมโยกฮะโอ้โหเฮ้ยได้อยู่ตัด จบสกอร์โอ้โหรับมือแตก เออสวยครับ ไปครับ โอ้โหฟาวอาจารย์อาจารย์ ไอ้โหลนโอ้โห จังหวะเมื่อกี้ไม่โดนบอลเลย ไปครับ โดนโยครับต้องตักแล้วฮะโอ้โหตีกันเองโอ้ไม่ตีกันเองตีศัตรูค่อยๆผมต้องโอ้โหค่อยๆก็ไม่ได้ค่อยๆกองหลังมันเยอะเกินไป อุ๊ยได้ดิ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  ต้องเปิดแล้วแหละ โอ้โห อืม อือหือน่าจับก่อนว่ะซีดานว่ะ โหสกอร์นับศูนย์ศูนย์ตึงอ่ะนะครับเกมนี้ตึงมากนะครับ โหเมื่อกี้จะส่งอยู่แล้วแม่งเอ้ยโอ้โหดักดักไม่ได้แย่แล้ว เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้ใครพลาดคำว่าใครพลาดลูกหนึ่งนี่น่าจะจบเลยนะครับโอ้โห กรรมการขนาดนี้มึงเป่านะ ต้องมาริมว่ะเฮ้ยโอ้โห คนนี้แม่งตามตามโหดมาก แม่งรู้ทุกอย่าง เฮ้ย โอ้โหอย่าใจเย็นไอ้น้อง ตึงตึงโอ้โหตึง เฮ้ย เยอะเกินไปแล้วนะ คิดว่าข้าจะยอมเองเหรอวะ วิ่งตามครับ วิ่งตามฮะ เอาดิมาดิต่อบอลอะ มาดิ มาดิวะ เอ็งคิดว่าต่อบอลแล้วเอ็งเอ็งเป็นใครวะ เออ เออ เออไปดิ โอ้โหวิ่งขึ้นมาหน่อยเถอะเพื่อนมีแต่คนแก่ไงวะ โอ้โหวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันเดอะบอยอ่ะโอ้โหกุลิต ไม่หลุดเลยอ่ะนะครับทีมนี้ต้องเล่นแบบเอาเอาหลังรับล้วนๆเอ้า เฮ้ยโรนัลดินโญ่ เฮ้ยใช่ปะเนี่ยของปลอมปะ โอ้โหได้จุดโทษแล้วผมทุกคนก็รู้ฮะว่าจุดโทษผมเชี่ยมาก จุดจุดโทษผมชนะคนน้อยมากไม่ถึงจุดโทษครับมันมันต้องไม่ถึงจุดโทษครับเชื่อผม โอ้โหเขาอ่านอ่านเกมออกอ่านเกมออก โอ้โหอ่านเกมออกเหรอ ต้องลองแล้วแหละโอ้ย เหงื่อออกมือ กูไม่น่าเล่นต่อเลยตึงชิบหาย อืมอือหือ เอ็มบาบู ขอร้องแหละโฮหน่อยเพื่อนโฮหน่อยโฮให้หน่อย โหเอ็มบาบูตามไม่ทันว่ะตามไปเล่ไม่ทัน ขอส่งก็ล้ำขอส่งก็ล้ำใจเย็นใจเย็นโฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮไว้โฮไว้โอ้โหไม่หลุดอีกเออหลุดแล้ว โอ้ย โอ้ย เดือด แบบนี้ตึงตึงสัตว์ อืม ไปฮะ ต้องพึ่งความตึงฮะเออ โอ้จังหวะนี้ฮะแจ้งเกิด โดยเทอรี่อองลีฮะโอ้โหไอเลย เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหถือว่าปลดล็อก หายใจโล่งคอ กูไม่พาทีมน้องเขามาเสียศักดิ์ศรีแล้วโอ้โหเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันบุกมาบุกมาเร็วอยู่เฮ้ยอืมจะบนเอา ได้อยู่ครับคุณลินครับ เฮ้ย เฮ้ย ไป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  ไป โอ้โหนิดเดียวเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย หักข้อโอ้โหไอโกคนนี้มัน โกคนนี้มัน เฮ้ยเอมาบุอย่ายิงโอ้โหเฮ้ยเชียแล้วไม่น่าตกเลยอุ้ย เฮ้ย อืม ใจเย็น ตึงเกิน ขอต่อบอลครับขอต่อบอลครับขอต่อบอลเราเราอย่าไปเล่นเกมครับเขายังไงเขาก็ตามเราอยู่ครับ เรามาชะลอเกมรับครับนี่ฮะรอจังหวะครับ ต่อบอลเยอะก็มีโอกาสเสียเยอะครับ โอ้โหส่งก่อนเถอะโอ้ขอร้อง ขอร้อง สวย เกือบครับอืมอย่าสดเซียนเหมือนเรียนมาได้ป่ะโอ้โหอองลีสวย โอ้โหชิปแล้วมันยังเซฟได้อีกโกมึงเป็นใครวะโกมึงจากดาวนาแม็กวะเนี่ยทำไมมันรวดเร็วจังวะ เฮ้ยกลางจะหลุดกลางจะหลุดกลางจะหลุด เจียแล้ว เออเฮ้ยมาสิวะ เตะทิ้งไปเออไปไกล ไม่โดนครับ ไม่โดนมั้งเฮ้ยเออกูตัวข้อเหนียวเว้ย กูตกมากูตกมากูตกมาเออ โหกูตัวไม่น่าน่าจับเต็มมือว่ะเฮ้ย เออติดบล็อก เฮ้ยที่ติดมุมอีกอุ้ยมาอะไรหน้าโกกูเนี่ย เฮ้ยตัวใกล้ โอ้โหน่าจะเสียบ แย่ละ เฮ้ย เฮ้ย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 แต่ทิ้งมา เฮ้ยว้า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 โอ้โหกูแม่งโคตรดวงเลย จริงกูดวงจริง กูมีบุญน่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย โดนลูกสวนว่ะนะฮะโอ้โห โดนได้ไงอ่ะ โอ้โหแล้วดูไม่ทีสุดท้ายโอ้โหเกมแม่ง กูแล้วยิงจุดโทษแล้วกูไม่เคยชนะใครเลยจุดโทษอ่ะกูจะบอกให้กูยิงกากมาก มามีแต่ต้องสู้ฮะ เออมึงก็มาดิไอโรนัลโดมึงก็มาดิโด มุมนั้นเหรอมุมนั้นกูเอามุมนั้นด้วย เอามุมนั้นด้วยแต่กูคมกว่ามา มา มามา โอ้โห ยิงจังหวะนี้ ไปฮะ อืมเอายังไงเอายังไง มามา ถ้าเราเซฟได้แหละเราก็นำนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยชนคานได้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 ชนะชนะแน่ชนะแน่ชนะแน่ลบล้างคำสาป ลบล้างคำสาป นี่แหละ ไม่ต้องมุม ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอือหือมามามา มาสิวะมาสิวะ ไม่ต้องมุมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นทุกอย่างมัน perfect ตรงกลางแน่คนเนี้ย โอ้โห แม่งเอ้ยเสือกลางเต็มข้ออีก เน็ตเบ็ดขอร้อง เออชนะเฮ้ยเฮ้ยชนะว่ะ โอ้โห กั้นน้ำตาย จีจีฮะโอ้โหผมบอกเลยเหนื่อยสัตว์ นะฮะ โอ้ย ดูฮะยิงโคตรไกลครับลูกบักในตำนานฮะ โอ้โหเอาสามสี่ ดี อาร์ มาเซฟก็เซฟไม่ได้ครับ โหเจอลูกเจอลูกสุดท้ายโอ้โหดูจังหวะนี้ครับตัวตามมาโอ้โหคือแบบมันเอาหลังเบียดเอ็มบาบูอะนะครับจบสกอร์ไปเน้นๆเลยคิดมันนะครับผม อ่ะโอเคนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะให้ผมรีวิวทีมอะไรมาเนี่ยก็ส่งมาได้นะครับส่วนผมจะรีวิวหรือไม่ผมก็ขอตัดสินใจอีกทีนะครับเพราะว่าบางทีมผมก็แบบไม่ได้อยากจะมาเล่นมาจริงๆนะครับผมก็เลยจะต้องปฏิเสธไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษกับคนที่ขอให้ผมมารีวิวทีมด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องนี้ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นช่องแบบฟีฟ่าจ๋าอะไรมากมายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมทำฟีฟ่าตลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าผมฝืนทำคลิปตัวเองนะครับแล้วก็คลิปก็จะออกมาไม่สนุกนะครับผมเอาเป็นว่าเราก็เราติดตามนะครับว่าเกมคลิปฟีฟ่าเนี่ยเป็นคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนะครับผมโอเคครับผมนะครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ